ห้า เกมออกกำลังกายบน Nintendo Switch ให้คุณฟิตได้ที่บ้าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Rutch Station ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็มาเอาใจสายรักสุขภาพกันหน่อยแล้วกัน เพราะว่าด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาได้ประสบปัญหานะคะโควิดอีกรอบหนึ่งมันก็เลยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะต้อง work from home นะคะ หรือว่าอยู่บ้านนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะเริ่มอยากออกกำลังกายแล้ว จะออกไปออกกำลังกายที่สวนหรือว่าจะไปฟิตเนสตอนนี้ก็อาจจะยังไม่สะดวกนักนะคะ ก็เลยเห็นหลาย ๆ คนนะคะ มีถามอยู่ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มของ Nintendo เองหรือว่าใน Facebook ต่างๆนะคะ ว่าแบบเกมออกกำลังกายมีอะไรบ้างนะคะ มีมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ และในวันนี้นะคะ Rutch Station ก็เลยรวบรวมมาให้เลยแล้วกัน ห้า เกมออกกำลังกายนะคะสำหรับคนที่แบบอยากออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คืออยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะฟิตได้นะคะทุกคนอ่ะมาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยค่ะ เกมแรกเนี่ยนะคะ ก็ถ้าไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ Ring Fit Adventure นั่นเองนะคะ ก็เป็นเกมที่เป็นที่นิยมมากๆเลยในช่วงปีที่แล้ว ช่วงที่มันเป็นโควิดรอบแรกนะคะ ก็ณช่วงนั้นนี้ก็มีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ หลายคนก็อาจจะมีโอกาสได้เล่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าหลายคนก็ซื้อมาดองไว้นะคะ ยังไม่ได้เล่นนะคะ ก็ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็หลายคนที่มองไว้ว่าเออซื้อดีไหมซื้อมาเล่นดีหรือเปล่าเล่นกับครอบครัวได้ไหมลูกเล็กเด็กแดงเล่นได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ Rutch Station ก็จะมาแนะนำให้ชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเกม Ring Fit Adventures นะคะ เป็นเกมที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายควบคู่กันไป นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า Ring-Con นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวที่คอยจับเซ็นเซอร์นะคะ ด้วยการที่เราเอาจอยของเราใส่เข้าไปนะคะ คือเขาก็จะจับเซ็นเซอร์ว่าเราออกกำลังกายเป็นยังไงนะคะ มาพร้อมกันกับเกม Ring Fit Adventures นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเกมที่แบบเหมือนมีเนื้อเรื่องให้เราได้เล่นสนุกกันนะคะ ก็คือเหมือนกับเรานะคะ ก็เป็นนักกีฬานี่แหละแล้วออกไปกำจัด monster นะคะ แล้วก็วิ่ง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 ไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับระหว่างทางก็จะมี coin มีเหรียญมีอะไรให้เราได้เก็บไประหว่างทางก็สนุกดีค่ะ เป็นเกมที่สร้างแรงจูงใจแล้วก็สร้างความสนุกสนานในการเล่นได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะไปเจอกับ monster ในแต่ละด่านนะคะ ทุกคนเราก็จะได้ใช้ท่าออกกำลังกายต่างๆ ว่าจะเป็นท่า squat ท่าสวิงอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะ ก็สนุกดีนะคะ แล้วก็เหนื่อยมากๆด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือเกมนี้นะเขามีการแบบวัดอัตราการเต้นของหัวใจให้ด้วยนะคะ ว่าแบบด่านนี้เราใช้พลังงานไปกี่แคลอรี่นะคะ มีอัตราการเต้นของหัวใจไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยจริงๆนะคะ เหนื่อยเหนื่อยเลยแหละ ก็ทดแทนการออกกำลังกายที่ฟิตเนสได้เลยนะคะ ก็เห็นมีหลายๆคนเขาก็เล่นแล้วก็แบบเหมือนลดน้ำหนักไปในตัวได้นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าเล่นเอาความสนุกอย่างเราเองเนี่ย แล้วก็เล่นเอาความสนุกก็ก็ไม่ได้เชิงว่าแบบเล่นเพื่อลดน้ำหนักสักเท่าไหร่เพราะว่าก็นานๆทีหยิบมาเล่นหยิบมาเล่นบ้างนะคะสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่ามือใหม่บางคนเนี่ยอาจจะมีที่แบบว่าซื้อ Ring Fit มาแล้วเล่นไม่ได้นะคะ ทุกคนคะสำหรับมือใหม่นะคะ Ring Fit ก็ต้องเล่นคู่กับเครื่อง Nintendo Switch อันดับแรกต้องมีเครื่องเกม Nintendo Switch ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อตัวนี้มานะคะ เป็น Ring Fit ก็จะมีเกม Ring Fit Adventure แล้วก็จะมี Ring-Con ตัวนี้มาให้นะคะ พร้อมกับสายอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ใส่ขาเรานะคะ ก็จะเขาก็จะเซ็นเซอร์จับตามความเคลื่อนไหวของเราไปได้นะคะ คือจะรู้แหละว่าเราจะลุกนั่งยืนเดินยังไงเขาก็จะติดตามเราไปได้นะคะ เกมที่สองนะคะ เกมนี้ก็สนุกมากๆเหมือนกัน ส่วนตัวคิดว่าเกมที่สองเนี่ยจะเล่นง่ายกว่า เพราะว่าไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายนะคะ เพียงแค่เรามีแค่ตัว Joy-Con ของเราตัวนี้นะคะ ที่อยู่กับ Nintendo Switch นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะคะ นั่นก็คือ Fitness Boxing นั่นเอง ซึ่ง Fitness Boxing เนี่ยมันมีออกมา สอง ภาคแล้วนะ ภาคแรกกับภาคที่สองเนี่ยก็อาจจะแบบมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน ซึ่งเป็นเกมแบบว่าให้เราต่อยมวยนะคะ แล้วก็จะมีเทรนเนอร์ที่เป็นโค้ชขึ้นมา ชื่อโค้ชลินนะคะ เขาก็จะมาสอนเราว่าแบบแย็บยังไงต่อยยังไงนะคะ แล้วมันก็จะแบบเหมือนมีภาพในจอก็จะแบบเหมือนกับว่าให้เราต่อยตรงไหนนะคะ จังหวะมันก็จะเริ่มเร็วขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนเกมนี้เหนื่อยมากๆเลยแหละ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ช่วงบนมากกว่าช่วงล่างสักหน่อย เพราะว่ามันต้องต่อยอะไรอย่างนี้ออกไปนะคะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ เกมนี้แล้วก็เป็นเกมที่เล่นได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่ามีโค้ชลินมาคอยแนะนำว่าเราต้องทำยังไงนะคะ ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปตาม step นั่นเองนะ เพื่อนหลายๆคนก็เล่นเกมนี้ก็เขาก็บอกว่าสนุกมันเล่นง่ายไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากนะคะ ก็ถ้าเทียบกับ Ring Fit นะ อันนี้ง่ายกว่านะคะ ถัดมาเกมที่ สาม ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Just Dance นั่นเอง Just Dance คือ gameplay ก็คล้ายๆเกมเต้นทั่วไปเลยก็มีเพลงแล้วก็มีท่าให้เราเต้นตามนะคะ ซึ่งก็มีความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือมีเพลงต่างๆ ที่ mass mass ที่เราฟังแล้วมันติดหูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของ Blackpink เองนะคะ หรือว่าเป็นเพลงของแบบ Lady Gaga อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีความเพลิดเพลินในการออกกำลังกายด้วยนะคะ มันก็จะมีท่าให้เราเต้นตาม แล้วก็เหมือนเราก็จะได้คะแนนกับการที่เราเต้นนั่นเองนะคะ ก็สนุกดีเหมือนกันเกมนี้เราก็เคยเล่นอยู่นิดนึงเพราะว่า ไม่ใช่สาย dance จริงๆ คือเต้นเต้นตามไม่ทัน แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบเต้นหรือว่าเต้นแบบเต้นแล้วสนุกเต้นแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เกมนี้แนะนำเลยค่ะ ต่อมานะคะเกมที่ สี่ ค่ะ Zumba Burn It Up นั่นเองนะคะ เกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเต้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยแรก ๆ เลยก็คือเขาจะเป็นเหมือนกับการออกกำลังกายนะคะ แบบแอโรบิกที่มีแนวเพลงเหมือนออกไปทางแบบแนวละตินนะคะ เวลาเต้นก็อาจจะต้องใช้แบบว่าความระบำหน้าท้องนึกนึกอะไรไม่ออกให้นึกว่าแบบเหมือนเต้นระบำหน้าท้องนะคะเพื่อนแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเพลงที่คุ้นหูคุ้นใจเรามากนักนะคะทำให้แบบบางทีเราเปิดเต้นไปมันอาจจะไม่อินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ชอบเต้นอยู่แล้วเต้นแบบแนวซุมบ้าอยู่แล้วก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันเหนื่อยมากจริงๆนะคะ แค่เปิดเต้นอยู่ที่บ้านนี่ก็สามารถ burn ไปได้หลายกิโลแคลอรี่เลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายเลยนะคะเกมที่ ห้า ค่ะ Mario Tennis Aces นะคะ มันก็เป็นเหมือนกับเกมเล่นเทนนิสกีฬาเทนนิสนี่แหละนะคะ สามารถที่จะเล่นแบบโดยที่เราใช้ Joy-Con เล่นปกติได้นะคะ หรือว่าใครที่อยาก adapt ให้มันมาเป็นการออกกำลังกายก็สามารถที่จะใช้ Joy-Con มาทำเป็น motion ในการแบบว่าตีเทนนิสได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นเกมออกกำลังกายที่ให้เราได้ขยับนิดขยับหน่อยเหมือนกันนะคะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะสำหรับเกมนี้เพราะว่าเราสามารถเล่นด้วยกันได้ถึง สี่ คนเลยนะคะเพื่อนๆก็ถ้าสมมติว่าใครแบบว่ามีเพื่อนหรืออยากทำกิจกรรมกับครอบครัวลูกเล็กเด็กแดงคุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นด้วยกันได้ถึง สี่ คนเลย ก็ถือว่าเป็นการสร้างกิจกรรมในครอบครัวแล้วก็ยังได้สุขภาพอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับเกมออกกำลังกายบน Nintendo Switch ที่รัฐนำมาฝากกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหาเกมออกกำลังกายอยู่นะคะ และได้ฟังคลิปนี้อาจจะช่วยในการตัดสินใจได้มากขึ้นว่าเกมไหนที่เหมาะกับคุณค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเรานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะคอนเทนต์ที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวไปออกกำลังกายแล้วนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย